บวชบวชสักภาษาหนึ่งนะ อ่ะแม่หมูทนา จับไก่ด้วยนะ อ่ะ
เดี๋ยวตัดหนัง
เออ รู้มา
แกก็ได้จัดงานบวชบุตรชาย เราก็รอเวลามาครับท่านที่อยู่ทางบ้าน ที่จะมาติดเจ้านาคหรือกันก็
ผมลงครับ
จะมาปรงผมของเจ้านาคก็ ครับก็
แล้วก็ได้เลยพระนาค ทานอาหารหลังข่าวเรียบร้อยแล้วเป็น
จำไม่ได้เลยอ่ะ หล่อจัด หล่อมากจังเลย
เมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา
อาจารย์ศักดิ์
ที่
เออโมทนาสาธุนะเอออายุวัน
นี่ก็อย่าดุ อย่าดุนาคนักเตะ
กล่าวไหมกล่าวก่อนไหม กล่าวอีกรอบหนึ่งก็ได้
พอแล้ว
พอแล้ว
หนาว
พอแล้ว
ครับ
ครับ
มามือเล็กๆก็พอแล้วเองอ่ะ
ฮะ
เออไม่เห็นความหมันละเลี้ยงมาเนี่ย
เลี้ยงมาเลย
เลี้ยงมา
เดี๋ยวยาวเลย
ยาว
เอาพวงมาลัยให้แม่แก่เด็ก
ว
วางไว้บนหัวเตียง
เออลูกโนก็ขังมาแล้วนะ
นี่ปอยก็ใส่โกยอันนี้ มันมาอย่างไรเขาเปิดเขาเปิดน้ำปอย
ครับ
แล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายกรรม
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมทั้งสิบประการนี้
กรรมทั้งสิบประการนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
นายชนกร
นายชยากร
เทียนขาว
เทียนขาว
หรือว่าอิง
หรือว่าอิง
เคยสบประมาทพลาดพลั้ง
เคยสบประมาทพลาดพลั้ง
ต่อคุณพ่อคุณแม่
ต่อคุณพ่อคุณแม่
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
พี่ป้าน้าอา
พี่ป้าน้าอา
หรือว่าจะเป็นน้องหนูน้อง
หรือว่าจะเป็นหนูหนูน้อง
ๆขอให้ท่านทั้งหลาย
ๆขอให้ท่านทั้งหลาย
อโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ตั้งแต่วันนี้
ตั้งแต่วันนี้
เป็นต้นไปเถิด
เป็นต้นไปเถิด
ครับแล้วก็เอาพวงมาลัยให้คุณพ่อ
กราบทุกคนเลย
ได้
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาถือมาให้ หนูตาม
ไล่ไป ข้างหนึ่งกลับ ไปเรื่อย
เดินเลย
ลุกเลยลุกเลยลุก ค่อยๆลุก เออไม่ต้องเอออ่ะ
เดียวไม่ได้สาม เจ็ดเสือ
ครับเอาเตรียมให้
ลดมือกัน
ครับตรงนี้ก็ เราก็ราคามาทำแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ แล้วหรือ ปู่ย่าตายายที่นะครับ พ่อนาคพยากรณ์แล้วก็นาคเลี้ยงของเราได้เคยตกประมาทพลาดพลั้ง ครับก็ อ่า พ่อแม่อยู่ก่อนให้พ่อแม่อยู่ก่อนที่เป็นบุตรคนสุดท้องของคุณพ่อสุเทพคุณแม่มารินคุณสาว
นะ
ก็ ปลื้มอกปลื้มใจที่ได้บวชลูกชายนะฮะ
ใช่
ลูกซึ่งเป็น ที่ได้ร่วมก็นาคในวันพรุ่งนี้ จะได้บรรพชานะครับเป็นการบุญกุศลในพระพุทธศาสนา นะครับที่อุปสมบทที่วัดบวรประชาราษฎร์ในวันพรุ่งนี้ ครับค่อยๆครับไม่ต้อง ใจเย็นๆแต่ว่าหน้าผมแย่ ครับน้ำเย็นไม่ต้องมากนะครับเดี๋ยวจะคิวกินนะครับ ทำน้ำธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวเย็นจัดแล้วอากาศมันร้อน ครับอากาศร้อน ก็ขอนะครับอนุโมทนาบุญกับบรรดาพี่น้องที่มานะครับ ขอร่วมงานในวันนี้ ทำมาดีครับ
มามา
ได้ที่เป็น แบบนี้ก่อนเนาะ
หมดยังอ่ะ
อ่าโน่นโน่นก่อนโน่นกลางโน่น
มาดิ ทำบุญทำบุญ
ครับ
เออ
ช่วยกันหน่อย เดี๋ยวผมจะจัดสถานที่กันให้นะครับ
ต้องทำบุญ เหรียญอะไรก็ทำไป
ฝากด้วยครับเดี๋ยวผมจะจัดสถานที่ให้นะครับตรงนี้ก็ทางเอฟซีจากฝ่ายบริการไปก่อน
นู่นนู่นนู่นก้อนก้อน
ครับเชิญต่อ
ตามกำลังศรัทธาครับไป
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจ สิกขา เวลาจะบวชลูกหลาน หรือกุลบุตร ที่เป็นผู้ชาย ครบอายุยี่สิบปี ขึ้นไปก็จะมีการบวชแล้วก็จะมีการ นะบางแห่งก็ หาหมอมาทำขวัญ บางคนก็ บอกทำไมไม่หาหมอหรอกแพง ทำไมหาพระหรอกพระถูก ก็เลยหาพระ
มารดา เกิด อาพาธนะมีโรคประหลาด น้ำในกาย มีโรคประหลาด ในกายแม่นี้ปวดหัว มัวตา ทำท่า ไม่ดี ไม่อยากกินนอน อยากกินนอน กินนี่ต่างๆนานาไม่อยากกิน ของหวานไม่อยากจะทาน ของเปรี้ยวไม่อยากกิน ก๋วยเตี๋ยวไม่อยากกิน ปลาร้าไม่อยากกิน แกงส้มต้มยำหัวปลาไม่อยากกินปูปลา ผัดพริก ไม่อยากกิน ของหวาน น้ำอ้อยน้ำตาล ดังนี้ หลายอย่างขนมนมเนยเอามาเลยนะ ใกล้ๆฉันอยาก จะได้ รับ ประทาน นานาลักษณะ เช่นนี้คำเทศนา
อ้าวหลบนาคด้วยหลบนาคด้วย พนมมือนี่เสียบนี้ เออนั่นแล้วแล้วก็
บวช จะขอเปลี่ยนชื่อให้เป็นจากชื่อเป็นฉายาในทางพระพุทธศาสนาว่า สุนทรธัมโม